ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมตีน้อยครับผม สวัสดีทุกคน สบายดีกันเนาะ ก็มาสู่ อี พี ที่สามแล้ว episode ที่สาม อ่า วันนี้ผมนายตีน้อยก็ เสร็จงานละ แต่ยังไม่ได้กินมื้อเที่ยงเลย ก็เลยว่า เอ้ย ก่อนกลับเข้าบ้านเข้าออฟฟิศเรามาหาอะไรกินดีกว่า วันนี้ก็เลยจะพามากิน อาหารญี่ปุ่นอะไรสักหน่อยนึงนะครับ อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรตามมาเดี๋ยวพาไปดูครับผม เอาละจ้ะ เราก็มาถึงแล้วร้านวันนี้ ซึเคเมนราเมนฟูจิยามะ ห้าห้าห้า หรือโกโก้นั่นเองนะจ๊ะ ปะเข้าไปกันเลย โอ้ย เปิดไม่ออก อ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วนะจ๊ะ เอาละเราก็จะสั่งซึเกเมงกันนะจ๊ะ อันนี้หน้าเมนูกันเนาะ โอเค โอ้ วันนี้มี combo set มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย โนโคซึเคเมนไก่ทอดคาราโอเกะ อุมาการะซึเคเมน special ปกติแล้วเมนูที่ผมชอบจริงๆก็จะเป็นอุมาการะ แต่ว่าเห็นวันนี้มี combo set ละ น่าสนใจ combo set สั่ง combo set ดีกว่ามันคุ้มดี เออเอาโนโคซึเคเมนนะครับ เป็นเซตนะครับผม ครับผมอ่าน้ำแข็งน้ำเปล่าเนาะ ครับ เราจะเห็นว่าร้านราเมงเนี่ยบนโต๊ะเขาจะมีเตาอยู่เอาไว้สำหรับอุ่น อุ่นพวกซุปอุ่นอะไรอย่างเงี้ย และหลังจากกินเสร็จมันก็จะสามารถปรุงเมนูพิเศษได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะว่ามันเป็นอย่างไรกัน เออผมไม่ได้มากินซึเคเมนน่าจะโอ้นานมากหลายเดือนแล้ว วันนี้อยู่ๆก็เกิดอยากกินขึ้นมาพอเสร็จงานก็เลยมากินดีกว่า เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะบรรยากาศภายในร้าน มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคนโนโคซึเคเมง นี่ก็จะเป็นเส้นครับ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็น น้ำซุปนะครับ เวลาเรากินก็คือเราก็จะคีบเส้นเนี้ยลงไปในน้ำซุป แล้วถ้าสมมติถ้าเกิดเรากินแล้วเนี่ยซุปมันไม่ค่อยร้อนเนี่ย เราก็สามารถเอาซุปเราเนี่ยนะ ไปตั้งอุ่นที่เตาได้และยกขึ้นไป วางบนเตาแบบนี้ แล้วก็เปิดอุ่นให้มันร้อนได้เลย แต่อย่าให้เกินเบอร์สามที่ร้านก็บอกถ้าเกินเบอร์สามมันจะไม่ดีเนาะ เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าพออุ่นแล้วแบบมันก็จะมีควันค่อยๆขึ้นมา น่ากินเลยเห็นไหม ว้าว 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 เอาละ เรามากินกันเนาะ ก็อย่างที่บอกก็คือ เอาเส้น เส้นเนี่ยเอาเส้นเนาะ จุ่มลงไปในน้ำซุป จุ่มไปน้ำซุปนี่อย่างนี้ กิน อืม อร่อยสุดยอด น้ำซุปก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิม แล้วก็ เส้นเนี่ย มันยังคงมีความเหนียวหนืดหนึบอยู่ แล้วถ้าสมมติว่าเรากินแล้วแบบน้ำซุปมันเข้มข้นเกินไปใช่ป่ะ เราก็สามารถเอาน้ำซุปที่เขาต้มจากปลาแห้งเนี่ย มันจะเป็นซุปใสๆเติมลงไปเพื่อแบบให้มันเจือจางก็ได้ แบบบางคนที่แบบจะไม่ชอบกินเค็มมาก นะ อืม มันคืออีกร้านหนึ่งสำหรับ คนที่ชอบไปกินอะไรที่แบบ เป็นเส้นของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย รสชาติมันจะเข้มข้นมาก ออกรสชาติออกจะเค็มๆเข้มข้น อืม อร่อยจริงๆ มันมีหน่อไม้ดองอยู่ในนี้ แล้วก็ ต้นหอมซอยของญี่ปุ่น มันก็แบบ ตัดเลี่ยนตัดอะไรได้ ยอดเยี่ยมมากๆครับ เอาละทีนี้พอเรากินเส้นหมดใช่ไหมมันก็จะแบบ มีน้ำซุปเหลือใช่ไหมครับเราก็เลยต้องสั่ง ข้าวสวยกับไข่มาเราจะมาทำข้าวตุ๋นกันจ้ะมันเป็นสูตรของ ที่นี่นะที่นางโงย่าเขาอะมันเป็นราเมซึเคเมงของนางโงย่า สูตรการกินก็จะเป็นแบบนี้แต่จะทำข้าวตุ๋นให้ดูนะ ก็เอา หม้อตั้งไว้บนเตาแล้วก็เปิดอย่างที่บอกคือเบอร์สามไอ้เบอร์สี่ไม่ให้เกินเบอร์สี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็แบบคนไว้รอให้มันเดือด นี่คนไปเรื่อยๆแล้วก็จะพยายามคนไป รอมันเดือดก่อนเดี๋ยวพอมันเดือดเราก็จะใส่ข้าวใส่ไข่ลงไป นะครับ ตอนนี้ก็รอมันเดือดก่อนนั่งรอมันเดือด ทุกคนเห็นไหมมันเริ่มเดือดละปุดปุดปุดหน่อยละเดี๋ยวรอเดือดมากกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่ข้าวลงไป เอาละเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไป นี่จะใส่ข้าวสวยลงไปเนาะ เอาละพอข้าวสวยลงไปแล้วก็กดลงไป นะครับ กดข้าวสวยลงไปแล้วก็คลุกเคล้ากับน้ำซุปให้ทั่ว อืม ทีนี้เราก็เตรียมจะใส่ไข่นะ ทีนี้เอาไข่มา ตีมันหน่อยนึง ไม่ตีมันแบบใส่ลงไปเลย มันก็ไม่ค่อยจะ สวยงามแล้วก็อร่อยทั่วถึงเท่าไหร่ ตีนิดนึงแล้วก็เท ลงไปเลย ทีนี้เราก็ คนครับ คนให้ทั่ว รอจนมันเดือด เดี๋ยวพอมันเดือดเราก็กินได้แล้วทีนี้ มันก็จะกลายเป็นข้าวตุ๋นในน้ำซุปซึเคเมง ทีนี้ถ้ารู้สึกว่า มันเข้มข้นเกินไปใช่ป่ะ เราก็สามารถเติมน้ำซุปปลาแห้งที่ผมบอกได้ เนี่ยน้ำซุปปลาแห้งอ่ะผมรู้สึกว่ามันข้นไป ผมจะใส่น้ำซุปปลาแห้งหน่อยนึง โอ้ยเยอะไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร อ่า คนไปเรื่อยๆครับ รอมันเดือด เดี๋ยวก็จะกลายเป็นข้าวตุ๋นที่แสนอร่อย นะครับ คนไปเรื่อยๆ รอมันเดือด ระหว่างนี้ก็คนไป คนไป รอมันเดือด อืม รอมันเดือด มันก็จะกลายเป็นข้าวตุ๋น สูตรนางโงย่า ทุกคนกลิ่นตอนนี้หอมมากเลย นี่นี่นี่ดูให้ดู ว้าว ว้าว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  เดี๋ยวรอมันเดือดก่อน ใกล้เดือดละ มันต้องเบอร์หกครับ ผมจำผิดไม่ให้เกินเบอร์สี่ จริงๆไม่ใช่นะ ต้องไม่ให้เกินเบอร์หก แต่ถ้ามีชีสอะถึงจะเป็นไม่ให้เกินเบอร์สี่ เบอร์ห้า แต่นี่ผมไม่ชอบใส่ชีสไง ชอบกินแบบนี้ เอาละได้ที่แล้ว ปิดเตาและเตรียมรับประทาน นี่ครับ นี่ครับ หน้าตาข้าวตุ๋น สำหรับบางคนจะบอกว่า อุ้ยมัน ก็คล้ายๆโจ๊กอะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ แตกต่างนะ น้ำซุปมันหอมกว่าเข้มข้นกว่า เอาละ เราก็จะมากินข้าวตุ๋นต่อกันนะ เมื่อกี้เรากินเส้นไปนะ เดี๋ยวเรากินข้าวตุ๋นต่อ อืม มันก็จะอารมณ์เป็นข้าวตุ๋นนั่นแหละ แต่ว่ามันจะได้แบบกลิ่นน้ำซุปหอมๆของไอ้เจ้า อ่า ซีเคเมงเมื่อกี้นี้ นะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกอย่างที่บอกไปแบบมัน เข้มข้นอย่างไรก็ใส่น้ำหน่อย ทีนี้ผมใส่น้ำลงไปก็พอดีอ่ะ อร่อยมาก โอ้ย สุดยอด ข้าวมันจะแบบ อมน้ำซุปเข้าไป แล้วก็แบบความนุ่มนวลของไข่ที่ตุ๋นน่ะพอดีเลย อื ม นาทีนี้ ใครขอแลกชามนี้ฉันก็ไม่ยอมอะสุดยอดอร่อยจริงๆ อืม หมดเกลี้ยงราบคาบทุกคนทุกคนหมดเกลี้ยงเลยดูสิ หิวมากมายซัดเกลี้ยงเฮี้ยนไม่เหลือ อือฮึตอนนี้ก็อิ่มแล้วล่ะก็ หลังจากทำงานมาเหนื่อยๆร้อนๆนะนะการที่เราได้แบบ กินอาหารที่เราชอบอาหารอร่อยๆที่เราชอบเนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของชีวิตเหมือนกันก็คือ บางทีความสุขของชีวิตเรามันไม่ต้องเป็นอะไรมากมายหรอกได้ทำอะไรที่เรารักได้ทำอะไรที่เราชอบอย่างผมเนี่ย เอ่อได้กินอาหารที่เราชอบได้อยู่กับคนที่เรารัก แค่นี้มันก็เป็นความสุขของชีวิตแล้วล่ะบางที คนเราเราลองนึกดูดีๆดีกว่าความสุขเล็กๆน้อยๆของแต่ละวันเรามันคืออะไร ไม่ต้องไปแสวงหาดิ้นรนอะไรมากมายหรอกครับ ทุกอย่างความสุขมันอยู่รอบๆตัวเรามาอยู่ที่เราปรับตัวเข้าหามัน วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่สามไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย